สวัสดีครับผม มื้อนี้มีอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นลูกชายช้างอุดรนะครับ อายุ สิบสี่ เดือน สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ ครับ เกิดจากแม่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แข้งขาตัวนี้ยาวนะครับ ดูแข้งดูขาดี ถ่ายสวยถ่ายม่นดีนะครับ ไข่สวยเลยนะครับ ผู้ใดที่กำลังหาพ่อพันธุ์นะครับ ไปตับไปคุ้มฝูงนะครับ ย้ำนะครับ อายุ สิบสี่ เดือน สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ที่อยู่นะครับ บ้านท่าสองคอน ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสี่ สองเจ็ดเก้า สี่เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับ บ่ผิดหวังครับ